สวัสดีครับวันนี้ทีมงานตัวพ่อและใต้สงขลาครับ วันนี้เราจะพามาดูรถคันนี้ครับเป็นรถกระเช้าของเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับ เรามาดูรายละเอียดขั้นตอนการทำงานต่างๆของรถคันนี้นะครับซึ่งหลายคน อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับว่ารถคันนี้เวลาเกิดเหตุเนี่ย ทำงานยังไงและประสิทธิภาพดีแค่ไหนครับ เราเริ่มจากราคากันก่อนนะครับรถคันนี้ให้ทายครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับ นึกในใจครับ ทายมาเลยครับ ว่าจะถูกไม่ถูกครับเดี๋ยวผมบอก ราคาให้ นึกแล้วนะครับเฉลยครับ ราคารถคันนี้98ล้านบาทนะครับ98ล้านบาทถูกต้องนะครับนี่คือเป็นราคาที่เราถามเจ้าหน้าที่มาแล้วครับ โดยสามารถยกสูง ถึงตึก20ชั้นเนี่ยครับสบายๆเลยครับ เมื่อวานนี้ครับ รถคันนี้ก็เอามาสาธิตการช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่บน ตึกสูงนะครับ ซึ่งนานๆครั้งครับรถคันนี้จะ ออกปฏิบัติงานครับเพราะว่ายังไม่ค่อยมีเหตุการณ์อะไรที่เป็นลักษณะไฟไหม้หรืออะไร แผนเผชิญเหตุอะไรที่ มีคนติดอยู่บนตึกสูงๆขนาดนั้นนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นไฟไหม้เหตุการณ์ทั่วไปอะไรแบบนี้แหละครับ เรามาดูกันนะครับว่ารถคันนี้ทำงานยังไงครับ นี่ครับสามารถยกขึ้นสูงถึงตึก20ชั้นเลยครับแล้วก็ ลำเลียงคนลงมาได้นะครับใส่กระเช้า นั่งมาบนกระเช้าครับแล้วค่อยๆหย่อนลงมาหย่อนลงมาครับ การทำงานทุกอย่างนะครับที่ทีมงานตัวพ่อไปดูมานะครับเป็นขั้นเป็นตอนเลยครับเจ้าหน้าที่ ประจำรถคันนี้ครับเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะครับซึ่งมีการซักซ้อมมาเป็นอย่างดีทุกอย่างเป็นระบบมากเลยครับ หลังจากที่ขับเข้ามาที่เกิดเหตุแล้วนะครับทุกคนก็มีหน้าที่ประจำรถครับคนไหนทำอะไรยังไงคนควบคุมพนักงานที่ขึ้นไปบนกระเช้า ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอน หมดเลยครับเรียกว่าพร้อม 24 ชั่วโมงนะครับในการ รับมือกับ สถานการณ์ฉุกเฉินเหตุไฟไหม้บนตึกสูงอะไรพวกนี้นะครับก็คือสามารถทำงานได้ทันทีครับ ทุกคนรู้หน้าที่ครับเท่าที่สังเกตดูนะก็คือดูแล้วนะครับก็คือถ้าเกิดว่าตึก 20 ชั้นนะครับก็คือเอาอยู่สบายเลยครับติดอยู่บนนั้นเนี่ยเอาง่ายๆสบายเลยครับแต่ถ้าสูงกว่านั้นครับแหมต้องใช้ฮอแล้วครับรถคันนี้ขึ้นไม่สูงครับหรือว่าต้องถ่ายคนลงมาที่ให้ถึงกับ จุดที่ชั้นรถกระเช้าคันนี้สามารถรับได้นะครับ สำหรับรถกระเช้าแบบนี้นะครับของเทศบาลนครหาดใหญ่มีอยู่2คันนะครับ นี่ก็คือภาพของรถกระเช้าของเทศบาลนครหาดใหญ่ครับ การทำงานขั้นตอนต่างๆครับที่ทีมงานตัวพ่อเล็กไต้สงขลาครับ เอามาให้ได้ดูกันครับ แต่ขออย่าให้เกิดมีอะไรเลยครับ ขอให้จอดนิ่งๆอยู่นะครับ อย่ามีเหตุอะไรเลยครับ